บทว่าภิกขุ เป็นบทกล่าวถึงบุคคลที่ควรจะได้ฟังพระเทศนา อีกอย่างหนึ่ง ในบทว่าภิกขุนี้ พึงทราบความหมายของคำโดยนัยยะเป็นต้นว่า ชื่อว่าภิกขุ เพราะอาจว่าเป็นผู้ขอ คือชื่อว่าภิกขุ เพราะอาจว่าเข้าถึงการเที่ยวไปเพื่อภิกษา บทว่าอามันเตสิ แปลว่าเรียก คือได้พูดด้วย แต่ในที่นี้มีความหมายอย่างนี้ว่า เตือนให้รู้สึก ส่วนในที่อื่น ย่อมลงในอรรถว่า ยาปนะ วงเล็บ ให้ทราบ วงเล็บปิด บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตขอประกาศให้เธอทั้งหลายทราบ ดังนี้ ลงในอรรถว่าเรียกบ้าง สมจริงดังพระองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงมา จงไปเรียกพระสารีบุตรมาตามคำของเราตถาคต บทว่าภิกขโว เป็นบทแสดงอาการเรียกมา จริงอยู่ คำนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ เพราะสำเร็จมาแต่การประกอบคุณ คือความเป็นผู้มีปกติขอ วงเล็บ ของภิกษุเหล่านั้น วงเล็บปิด ก็นักสรรพศาสตร์ทั้งหลาย สำคัญอยู่ว่า ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยคุณ คือความเป็นผู้ขอเป็นปกติบ้าง ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยคุณ มีความเป็นผู้ขอเป็นธรรมดาเป็นต้นบ้าง เป็นผู้ประกอบด้วยคุณ คือความเป็นผู้มีปกติ กระทำคำอนุโมทนาว่า สาธุในการขอบ้าง ก็ด้วยคำที่สำเร็จจากการประกอบด้วยคุณ เช่นความเป็นผู้มีปกติขอเป็นต้นของภิกษุเหล่านั้น นั้นชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศจริยาวัตร วงเล็บของภิกษุเหล่านั้น วงเล็บปิด ที่คนชั้นสูงและคนชั้นต่ำคุ้นเคยกันแล้ว เป็นการบำราบความเป็นผู้เห่อเหิมและความหดหู่ใจ วงเล็บของพวกเธอ วงเล็บปิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นให้หันหน้ามาหาพระองค์ด้วยพระดำรัสที่มีการทอดพระเนตรดูด้วยพระหฤทัยที่เยือกเย็น ด้วยกระแสแห่งพระกรุณาเป็นเบื้องหน้า ทรงให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความประสงค์จะฟัง ด้วยพระดำรัสที่แสดงความที่พระองค์ประสงค์จะตรัสสอนนั้นนั่นแหละ และทรงประกอบภิกษุเหล่านั้นไว้ แม้ในการตั้งใจฟังด้วยดี ด้วยพระดำรัสที่ทรงประสงค์จะเตือน วงเล็บ ภิกษุทั้งหลาย วงเล็บปิด ให้รู้สึกนั้นนั่นแหละ เพราะคุณสมบัติแห่งหลักคำสอนเกี่ยวเนื่องอยู่กับการตั้งใจฟังด้วยดี ถ้าหากจะมีคำถามสอดเข้ามาว่า เพราะเหตุไรเมื่อเทวดาและมนุษย์เหล่าอื่นมีอยู่ จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมา ตอบว่า เพราะภิกษุทั้งหลายเป็นผู้เจริญที่สุด ประเสริฐที่สุด อยู่ใกล้ และอยู่พร้อมเพรียงกันตลอดเวลา อธิบายว่า พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั่วไปแก่บริษัททุกเหล่า และภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเจริญที่สุดในบริษัท เพราะเป็นผู้เกิดขึ้นก่อนบริษัทอื่น ชื่อว่าประเสริฐที่สุด เพราะมุ่งความเป็นบรรพชิตเป็นเบื้องหน้า ประพฤติคล้อยตามอย่างพระศาสดา และรับเอาคำสั่งสอนทั้งสิ้น ชื่อว่าอยู่ใกล้ เพราะเมื่อนั่งอยู่ในที่นั้น ชื่อว่าอยู่ในสำนักของพระศาสดา ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันอยู่ทุกเมื่อ เพราะเที่ยวไปใกล้สำนักพระศาสดา อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นภาชนะแห่งพระธรรมเทศนา เพราะให้เกิดการปฏิบัติตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพร่ำสอน และเพราะเป็นบุคคลพิเศษ อันหนึ่ง เทศนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเฉพาะเจาะจงภิกษุบางพวกเท่านั้น เพราะฉะนั้น พระองค์จึงตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นมาด้วยอาการอย่างนี้ ในข้อนั้นพึงมีคำถามสอดเข้ามาว่า ก็เพื่อประโยชน์อะไร พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงทรงเรียกภิกษุทั้งหลายมาก่อน ไม่ทรงแสดงธรรมเลยทีเดียว ตอบว่า เพื่อให้เกิดสติ เพราะว่าภิกษุทั้งหลายกำลังนั่งคิดเรื่องอื่นอยู่บ้าง นั่งใจลอยอยู่บ้าง นั่งพิจารณาธรรมอยู่บ้าง นั่งมนสิการกรรมฐานอยู่บ้าง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นก่อนแล้ว แสดงธรรม ภิกษุเหล่านั้นไม่อาจจะกำหนดได้ว่า พระธรรมเทศนานี้มีอะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัย พระองค์ทรงแสดงเพราะเกิดเหตุอะไรขึ้น พึงรับเอาผิด หรือว่ารับเอาไม่ได้เลย เหตุนั้นเพื่อเป็นการเตือนสติภิกษุเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาก่อน แล้วแสดงธรรมในภายหลัง คำว่า ภทันเตนั่น เป็นคำแสดงความเคารพ หรือเป็นการถวายคำตอบแด่พระศาสดา อีกอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อตรัสว่า ภิกขโว ชื่อว่าตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นมา ภิกษุเหล่านั้นเมื่อทูลว่าทพันเต ชื่อว่าตอบรับพระผู้มีพระภาคเจ้า อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานคำเรียกเฉพาะว่า ภิกขโว ภิกษุทั้งหลายถวายคำตอบว่า ภทันเต บทว่า เตภิกขู หมายเอาพวกภิกษุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกมา บทว่าภควโต ปัจจัตโสสุง ความว่า ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระพุทธฎีกา อธิบายว่า หันหน้ามาฟัง คือน้อมรับ ได้แก่ทูลรับ บทว่าภควา เอตทโวจะ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสูตรทั้งสิ้นนั้น คือที่จะพึงตรัสในบัดนี้ ก็นิทานพจน์ใดที่ประดับประดาด้วยกาละ เทศะ ผู้แสดงเรื่องราว บริษัท และประเทศ เหมือนท่าน้ำอันมีภูมิภาคขาวสะอาด เดรดาษด้วยเมล็ดทราย คล้ายสุธาดล อันเกลื่อนกล่นไปด้วยแก้วมุกดา มีบันไดอันพิลาสรจนาด้วยแผ่นศิลาที่ขัดไว้จนไร้ราคี เพื่อง่ายต่อการลงสู่สระโปกขรณีที่สล่างไปด้วยดอกบัวเขียว มีน้ำใสสะอาด รสจืดสนิท เหมือนบันไดอันมีชั้นละเอียดอ่อน สำเร็จด้วยงาช้าง งามรุ่งเรืองเกินแต่รัศมีของพวงแก้วมณีที่ร้อยด้วยลวดทองคำ เพื่อสะดวกต่อการก้าวขึ้นสู่พระมหาปราสาท มีฝาจัดได้สมส่วน และกั้นด้วยไพทีอันวิจิตรที่มีองค์ดูเสมือนจะเคลื่อนไหวได้ เสมือนมีประสงค์จะให้สูงเสียดทางเดินของดวงดาว เหมือนมหาทวารที่มีบานกว้างใหญ่อันติดตั้งไว้ดีแล้ว เพลิดเพลิ้วเรืองรองด้วยทองเงิน มณี มุกดา และแก้วประพานเป็นอาทิ เพื่อสะดวกต่อการเข้าไปสู่คฤหาสน์อันโสภิตไปด้วยอิสริยสมบัติอันโอฬาร เป็นสถานขวักไขว่ไปด้วยผู้คนที่พูดจา หัวเราะ ไขเสียงอันไพเราะ ประสานกับเสียงกระทบของกำไลทองที่คล้องไว้เป็นระเบียบ อันพระอานนทเถระเจ้ากล่าวไว้แล้ว การพรรณนาความแห่งนิทานพจน์นั้น เป็นอันจบบริบูรณ์ด้วยประการฉะนี้ เหตุเกิดพระสูตรสี่อย่าง บัดนี้ถึงลำดับโอกาสที่จะพรรณนาพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกขึ้นแสดงโดยนัยยะมีอาทิว่า สัพพธัมมมูลปริยายัง ดังนี้ ก็การพรรณนาพระสูตรนี้ เพราะเมื่อได้พิจารณาเหตุที่ทรงยกพระสูตรขึ้นแสดงแล้ว จึงกล่าว ย่อมแจ่มแจ้ง ฉะนั้น ข้าพเจ้าจักวิจารณ์เหตุที่ทรงยกพระสูตรขึ้นแสดงก่อน อธิบายว่า เหตุที่ทรงยกพระสูตรขึ้นแสดงมีสี่ประการคือ หนึ่ง อัตตชาสยะ เป็นไปตามพระอัธยาศัยของพระองค์ สอง ปรัชชาสยะ เป็นไปตามอัธยาศัยของผู้อื่น สาม ปุจฉาวสิกะ เป็นไปด้วยอำนาจการถาม สี่ อัตตุปปติกะ เป็นไปโดยเหตุที่เกิดขึ้น ในบรรดาเหตุสี่ประการนั้น พระสูตรเหล่าใดที่คนอื่นไม่ได้ทูลอาราธนา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเทศนาโดยพระอัธยาศัยของพระองค์แต่ลำพังอย่างเดียว มีอาทิอย่างนี้คือ อากังเขยสูตร วัฏฐสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร มหาสลายตนะวิภังคสูตร อริยวังสสูตร ส่วนแห่งสัมมัปปทานสูตร ส่วนแห่งอิทธิบาท อินทรีย์ พละ โพชฌงค์ และมรรค พระสูตรเหล่านั้น ชื่อว่ามีเหตุที่ทรงยกขึ้นแสดงเป็นไปตามอัธยาศัยของพระองค์ อันหนึ่ง พระสูตรเหล่าใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล็งดูอัธยาศัย ความพอใจ ความชอบใจ อภินิหาร และภาวะที่จะตรัสรู้ได้ของชนเหล่าอื่น อย่างอื่นว่า ธรรมะบ่มวิมุตติของราหุลแก่กล้าแล้ว ถ้ากระไร เราตถาคตพึงแนะนำราหุลในอาสควัคยธรรมให้สูงขึ้น ดังนี้เป็นต้น แล้วจึงตรัสด้วยอำนาจอัธยาศัยของผู้อื่น ตัวอย่างเช่น จุลราหุโลวาทสูตร มหาราหุโลวาทสูตร ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ธาตุวิภังคสูตร พระสูตรเหล่านั้น ชื่อว่ามีเหตุที่ทรงยกขึ้นแสดง เป็นไปตามอัธยาศัยของผู้อื่น อันหนึ่ง พระสูตรเหล่าใดที่เหล่าสัตว์ทั้งหลายมีอาทิอย่างนี้คือ บริษัทสี่ วรรณะสี่ นาค ครุฑ คนธรรพ์ อสูร ยักษ์ ท้าวมหาราช เทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นต้น และท้าวมหาพรหม พากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามปัญหาโดยนัยยะมีอาทิว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าโพชฌงค์ โพชฌงค์ ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์ ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้หนอแล ในโลกนี้ อะไรเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่ประเสริฐสุดของคน เมื่อถูกถามอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเทศนา มีโพชฌงคสังยุตเป็นต้น ก็หรือพระสูตรแม้เหล่าอื่นใด มีเทวดาสังยุต มารสังยุต พรหมสังยุต สักกะปัญหสูตร จุลเวทัลสูตร มหาเวทัลสูตร สามัญญผลสูตร อาลวกะสูตร สูจิโลมสูตร คระโลมสูตร เป็นต้น พระสูตรเหล่านั้น ชื่อว่ามีเหตุที่ทรงยกขึ้นแสดง เป็นไปด้วยอำนาจการถาม อันหนึ่ง พระสูตรเหล่านั้นใด ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรัสเทศนา ตัวอย่างเช่น ธรรมทายาทสูตร จุลสีหนาทสูตร จันทูปมะสูตร ปุตตะมังสูปมะสูตร ทารุกะขันธุปมะสูตร อัคคิกะขันธุปมะสูตร เหนะปิณฑทูปมะสูตร ปาริชัตตกูปมะสูตร พระสูตรเหล่านั้นชื่อว่ามีเหตุที่ทรงยกขึ้นแสดง เป็นไปโดยเหตุที่เกิดขึ้น ในบรรดาเหตุที่ทรงยกขึ้นแสดงเก้าประการ ดังพรรณนามานี้ มูลปริยายสูตรนี้ มีเหตุที่เกิดขึ้นแสดง เป็นไปโดยเหตุที่เกิดขึ้น โดยว่า มูลปริยายสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกขึ้นแสดงในเพราะเหตุที่เกิดขึ้น ในเพราะเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไร ในเพราะมานะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปริยัติ มานะเกิดเพราะปริยัติ ดังได้สดับมา พราหมณ์ห้าร้อยคนเรียนจบไตรเพท ภายหลังได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเห็นโทษในกามทั้งหลาย เห็นอานิสงส์ในการออกบวช จึงออกบวชอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อการไม่นานเลย ก็เรียนเอาพระพุทธพจน์ทั้งหมด เพราะอาศัยการศึกษาเล่าเรียน จึงเกิดมานะขึ้นว่า พวกเรารู้พระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้พลันทีเดียว เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ตรัสเรื่องอะไรๆ นอกเหนือจากลิงสามบท สี่ และวิภัตติเจ็ด ก็เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบทที่เป็นเงื่อนงำ วงเล็บไม่เข้าใจ วงเล็บปิด สำหรับพวกเราย่อมไม่มี ดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นไม่มีความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้า จำเดิมแต่นั้นก็ไม่ไปอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง ไม่ไปฟังธรรมเป็นประจำบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบวาระจิตของภิกษุเหล่านั้น ทรงดำริว่า ภิกษุเหล่านี้ยังถอนตะปูคือมานะไม่ได้ ก็ไม่ควรทำเพื่อให้แจ้งมรรคหรือผล ทรงกระทำมานะที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยการเล่าเรียนสุตตะของภิกษุเหล่านั้นให้เป็นต้นเหตุเกิดเรื่อง จึงเริ่มการแสดงธรรมว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ฉลาดในการแสดงมูลปริยายสูตรแห่งธรรมทั้งปวง เพื่อจะละเสียซึ่งมานะ วงเล็บของภิกษุเหล่านั้น วงเล็บปิด ดังนี้ ความหมายของมูลปริยายสูตรและธรรมะ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า สัพพธัมมมูลปริยายัง แปลว่า พระสูตรว่าด้วยเหตุที่เป็นมูลฐานแห่งธรรมทั้งปวง บทว่า สัพเพสัง แปลว่า ไม่มีส่วนเหลือ จริงอยู่ ศัพท์ว่าสัพพะนี้บ่งถึงความไม่มีส่วนเหลือ ศัพท์ว่าสัพพะนั้นย่อมแสดงถึงสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันไม่ให้เหลือ เหมือนอย่างในประโยคเป็นต้นว่า รูปทั้งปวงไม่เที่ยง เวทนาทั้งปวงไม่เที่ยง ในบรรดาธรรมที่เกี่ยวเนื่องกันในกายของตนทั้งหมด ดังนี้ ส่วนศัพท์ว่าธรรมะนี้ ย่อมปรากฏในศัพท์เป็นต้นว่า ปริยัติ สัจจะ สมาธิ ปัญญา ปกติ สภาวะ สุญญตา ปุญญะ อาปัตติ และเยยะ จริงอยู่ ศัพท์ว่าธรรมะย่อมปรากฏในอรรถว่า ปริยัติ ดังในประโยคเป็นต้นว่า ภิกษุในพระธรรมวินัย ย่อมเรียนธรรม คือสุตตะ เคยยะ ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่าสัจจะ ดังในประโยคเป็นต้นว่า พระธรรมอันบัณฑิตเห็นแล้ว คือรู้แล้ว ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่าสมาธิ ดังในประโยคเป็นต้นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นมีธรรมอย่างนี้ ปรากฏในอรรถว่าปัญญา ในประโยคเป็นต้นว่า ดูก่อนพญาวานร ท่านผู้ใดมีธรรมสี่เหล่านี้ คือสัจจะ ธรรมะ ทิฏฐิ และจาคะ ดุจท่าน ท่านผู้นั้นย่อมก้าวล่วง วงเล็บ ไม่ตกอยู่ วงเล็บปิด ในอำนาจศัตรู ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่าปกติ ในประโยคเป็นต้นว่า มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่าสภาวะ ในประโยคเป็นต้นว่า กุศลธรรม ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่า สุญญตา ในประโยคเป็นต้นว่า ก็ในสมัยนั้นแล พระธรรมทั้งหลายย่อมมี ดังนี้ ย่อมปรากฏในอรรถว่า ปุญญะ วงเล็บ บุญ วงเล็บปิด ในประโยคเป็นต้นว่า พระธรรมที่ประพฤติดีแล้ว วงเล็บ สะสมไว้ดีแล้ว วงเล็บปิด ย่อมนำสุขมาให้ ดังนี้ ย่อมปรากฏในอรรถว่า อาปัตติ ในประโยคเป็นต้นว่า ธรรมทั้งหลายที่เป็นอนิยตะสองประการ ดังนี้ ปรากฏในอรรถว่า เยยยะ ในประโยคเป็นต้นว่า พระธรรมทั้งปวง ย่อมมาสู่คลองในพระญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยอาการทั้งปวง ดังนี้ แต่ในที่นี้ ธรรมะศัพท์นี้ย่อมเป็นไปในอรรถว่าสภาวะ ในคำว่าธรรมนั้นมีอรรถพจน์อย่างนี้ว่า สภาวะเหล่าใดย่อมทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน เหตุนั้น สภาวะเหล่านั้นชื่อว่าธรรมะ มูลศัพท์ ท่านกล่าวไว้พิสดารด้วยทีเดียว แต่ในที่นี้ มูลศัพท์นี้พึงทราบว่า ลงในอรรถว่า เหตุที่ไม่ทั่วไป ปริยายศัพท์ ย่อมลงในอรรถว่าเทศนา ดังในประโยคเป็นต้นว่า ท่านจงจำพระสูตรนั้นว่า มธุปิณฑปริยายสูตร ดังนี้ ปริยายศัพท์ ลงในอรรถว่า การณะ วงเล็บ เหตุ วงเล็บปิด ดังในประโยคเป็นต้นว่า พระสมณโคดม ผู้เป็นอกิริยวาที เพื่อตรัสโดยชอบ พึงตรัสกับเราโดยเหตุใด ดูก่อนพราหมณ์ เหตุนั้นแลมีอยู่ ดังนี้ ลงในอรรถว่าวาระ ในประโยคเป็นต้นว่า ดูก่อนอานนท์ วันนี้เป็นวาระของใครหนอแล เพื่อจะกล่าวสอนนางภิกษุณีทั้งหลาย ดังนี้ แต่ในที่นี้ วงเล็บ ปริยายศัพท์นั้น วงเล็บปิด ย่อมลงอยู่ในอรรถว่า การณะบ้าง เทศนาบ้าง เพราะฉะนั้น ปริยายศัพท์ในคำนี้ว่า สัพพธัมมมูลปริยายัง ดังนี้ พึงทราบอย่างนี้ว่า การณะที่รู้กันว่า เหตุที่ไม่ทั่วไปแก่ธรรมทั้งปวง หรือว่าเทศนา คือการณะ เหตุแห่งธรรมทั้งปวง ดังนี้ อนึ่ง สภาวะธรรมทั้งหลาย แม้ที่เป็นไปในภูมิสี่ ไม่พึงเข้าใจว่าชื่อว่าธรรมทั้งปวง เพราะเหตุที่สูตรนั้นมีเนื้อความที่จะต้องแนะนำ แต่สภาวะธรรมที่เป็นไปในภูมิสามเท่านั้น ที่นับเนื่องในสักกายทิฏฐิ พึงเข้าใจว่า ธรรมทั้งปวงโดยไม่มีส่วนเหลือ ในข้อนี้มีการอธิบายความดังว่ามานี้แล